สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกประจำเดือนมกราคม 2568 นะคะชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมนั่นเองนะคะก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะบางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะเป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ดูเพื่อเป็น guideline นะคะหรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้ค่ะไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์นะคะจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะและยินดีต้อนรับชาวส่องที่มาส่องชาวพิจิกเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ5ไม้เท้าค่ะ Hierophant ค่ะ Emperor นะคะ และเป็นไพ่6เหรียญชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินค่ะพฤษภกันมังกรมีชาวธาตุไฟด้วยนะคะเมษสิงห์ธนูอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกบางคนเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์ที่3วันดี4วันทะเลาะนะคะ เนาะทะเลาะเพราะว่าต่างฝ่ายต่างมีอีโก้ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะหรือบางคน มีความต่างในเรื่องราวของอายุความคิดอะไรประมาณนี้นะคะทำให้ความคิดเห็นไม่ตรงกันทำให้ เกิดการทะเลาะกันบ่อยๆประมาณนี้ก็ได้หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะก็คือมีบุคคลที่2 3 4นะคะ ชาวบ้าน1ชาวบ้าน2นั่นแหละเนาะเข้ามานะคะวุ่นวายเนาะทำให้ความสัมพันธ์นี้ ไม่ราบรื่นนะคะ ประมาณนี้ก็ได้หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่พึ่งพากันเป็นความสัมพันธ์ที่มีผลประโยชน์ต่างตอบแทนร่วมกันแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาค่ะของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วค่ะสามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยแสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะคะไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากค่ะเพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกในช่วงเดือนมกราคม 2568 เป็นอย่างไรค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ Strength ค่ะ ไพ่ Chariot ค่ะ Wheel of Fortune ค่ะ และเป็นไพ่ The Moon นะคะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนมกราคม 2568 ยังมีความ เขาเรียกว่ายังมีความยากลำบากในความสัมพันธ์เนาะ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะลุ่มๆดอนๆถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะต้องเดินไปข้างหน้า แต่มันก็ไปพร้อมกับปัญหา ไปพร้อมกับความกังวลใจ นะคะ ซึ่งชาวพิจิกเองก็น่าจะรู้สึกถึงความวิตกกังวล รู้สึกถึงความยากลำบากในความสัมพันธ์นี้ อยู่แล้วนะคะ เนาะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก กับคนคนนั้นที่คุณคิดถึงนะคะ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครอยู่ในสถานะไหนนะคะ ขอให้มีคนที่คิดถึงเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ความคิดและความรู้สึกของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกกับคนคนนั้น คุณและเขามีความรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวพิจิกก่อนนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกค่ะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่5ถ้วยค่ะ ไพ่7ถ้วยนะคะ3ถ้วยค่ะ และเป็นไพ่ อัศวินถือเหรียญ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้ ตามหน้าไพ่คุณค่อนข้างที่จะรู้สึก ผิดหวังเสียใจอะ เหมือนกับคุณคาดหวังกับคนคนนี้ไว้เยอะเหมือนกันเนาะ แล้วพอมันผิดหวังพลาดหวังไปอะ คุณก็เสียใจ คุณก็เสียดาย แต่เหนือสิ่งอื่นใด บนความเสียใจนั้น คุณก็ยังเสียดายความสัมพันธ์นี้ก็ยังไม่ได้อยากจะปล่อยไป นะคะ เพราะว่า ความสุขที่คุณเคยมีที่คุณ เคยได้ในอดีต มันก็สุขจริงๆอะ นะคะ คุณเลยอาจจะแบบ ยังไม่สามารถที่จะปล่อยความสัมพันธ์นี้ได้นะคะ ทั้งๆที่ความจริงแล้ว ณ ปัจจุบันนี้คุณค่อนข้างที่จะเสียใจมากกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของคนคนนั้นค่ะ คนที่ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกคิดถึง คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ มาดูกัน World ค่ะ ไพ่ The Star นะคะ Justice ค่ะ และเป็นไพ่ควีนถือดาบ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ คนที่คุณคิดถึงค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุม มีชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรด้วยนะคะ อาจจะเป็น ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ราศี มีลัคนามีแล้วก็มีราศีกรกฎลัคนากรกฎด้วย อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาก็ไม่ได้อยากจะตัดความสัมพันธ์นะคะ แต่เขาก็ยังมามาไปไปเนาะ เขารู้สึกว่าการที่มีคุณหมุนรอบตัวเขาอะ มันยิ่งทำให้ตัวเขารู้สึกพราว รู้สึกมีอีโก้มากขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่าคุณยอมเขาไง นึกออกปะ มันเลยทำให้ตอกย้ำอีโก้เขามากขึ้นนะคะ ว่ายังไงก็แล้วแต่เขาสามารถที่จะ กำหนด ความคิดกำหนดการกระทำของคุณได้ เขาอยู่เหนือคุณอะไรประมาณเนี้ยนะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะ ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่แฮงแมนค่ะ หนึ่งไม้เท้า เด็กถือดาบค่ะ และเป็นไพ่ The Magician ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ มันอาจจะต้องใช้เวลาในการรวบรวมความกล้า ในการ รวบรวมความเข้มแข็งต่างๆ ถ้าหากว่ามันได้แล้ว เวลาเหมาะสม แข็งแรงพอแล้ว กล้าพอแล้วนะคะ ก็มีโอกาสที่ชาวพิจิกเองจะตัดสินใจนะคะ ที่จะเดินออกมา เริ่มต้นใหม่กับตัวเอง ตัดสิ่งที่ไม่ดี ตัดเนื้องอกออกจากชีวิตไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ Lover ค่ะ ไพ่ Empress นะคะ ไพ่สองดาบค่ะ และเป็นไพ่เก้าเหรียญนะคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ไพ่บอกว่า รักตัวเองก่อน คุณอย่าเพิ่งสนใจ อะไรนะ สนใจตัวเองก่อน คุณไม่สงสารตัวเองหรอ บางครั้งบางที การที่ มีความรักที่ไม่ดี เป็นพิษเป็น toxic กับตัวคุณสู้อยู่คนเดียวดีกว่าไหม นะคะ ดังนั้นพิจารณาให้ดีนะคะ ชาวพิจิกเนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัว สามารถ add Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะไมพิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมอัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ